อยู่จนมืดค่ำเลยครับ สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับมาดูการขึ้นเทรลเลอร์ของ PC 60 กันหน่อย PC 60 รุ่น 7 มาดูกันครับมืดค่ำแล้ววันนี้ สู้จนเสร็จงานครับ จบงานแล้ว ย้ายเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะขึ้นง่ายไหม มาแล้วครับ PC 60 รุ่น 7 โอ้ไฟเขาสว่างดีมากเลย ขึ้นเทรลเลอร์6ล้อนะครับ6ล้อ อันตรายมากครับเทรลเลอร์6ล้อเนี่ย ก็จะตู้ทมกันไหน อ๋อ โอ้โห ดูเทรลเลอร์กับไมโครครับ เทรลเลอร์6ล้อนะ มาดูการขึ้น เทรลเลอร์6ล้อกันหน่อย โอ้ โอ้เขาคาเกียร์ไว้เลยนั่นน่ะ อ๋อ เรามาลุ้นกันครับ เอาใจช่วยครับอ๋อ โอ้ น่าจะเดินขึ้นเลยแหละ ดูไปนี่ โอ้ แสดงว่าตัวเดินแรงมากเลยนี่ เดินแบบนี้ เอา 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 โอ้ อีก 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 ขึ้นอีก โอ้ ตัวเดินแรง โอ้ เขายังกล้าขับเนาะ หกล้อ ผมไม่กล้าขับแล้วนี่ โอ้ อ๋อ เอาหันมาพับมือเก็บเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ